เดี๋ยวเด็กสมัยนี้งงอะไรอะไรคือล้างรูปอะครับพี่เอาเอาฟิล์มไปล้างฟิล์มม้วนนะฮะร้อยสามห้าสามห้ามิลอะเออที่ถ่ายได้สามสิบกว่ารูปอะ เสร็จก็ร้านอยู่แถวหน้าไปรษณีย์กลางนะใครเคยผ่านโฟโต้ บี เค เค นะครับเออ ปึ๊บ ก็โอเคยื่น ระบบของเขาก็คือเหมือนเขาเรียกว่าคีย์ผ่านไลน์ก่อนอาจจะเป็นปุ๊บปุ๊บปุ๊บกี่ม้วนฟิล์มสีสองม้วนนะเออโอเคชำระเท่านี้ไปชำระหน้าร้าน แล้วก็จะได้เขาเรียกว่า order number มาเอา order number มาแจ้งหน้าร้านจ่ายตังค์ ระหว่างจ่ายตังค์ก็แบบตอนแรกก็ไม่มีอะไรแต่พอหูอ่ะหูเราเหมือนเขาเปิดฟัง ฟังบอลเหรอวะ หนึ่งทุ่มยังไม่น่ามีบอลไม่ใช่หนึ่งทุ่มแล้วสี่โมง สี่โมงเมื่อวานเออประมาณสามสี่โมงอ่ะประมาณเนี้ยพอเสร็จ เอ้ยคุ้นคุ้น คุ้นคุ้นจังหวะนี้ตีป้อมเข้ามาทางฝั่งซ้ายนะครับอูหลบ skill สวยงามจังหวะนี้ Phase Shift เข้ามาฮะเดี๋ยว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  นี่มันเสียงไลฟ์ฟูลี่นี่ว่ะ เฮ้ร้านล้างรูปเปิด Dota แล้วกูมาถึงยุคนี้แล้ว แล้วเปิดใส่ลำโพง Marshall อ่ะดังลั่นทั้งร้านเลยไอ้ลำโพงตู้ Marshall อ่ะ เออแต่ไม่รู้เขาดูจอไหนนะแต่ลำโพงอ่ะมันตั้งหน้าร้านแล้วลูกค้าทุกคนจะต้องได้ยินเว้ย เราก็เลยอ้าว Dota เหรอ เออเราเขาก็ยิ้มยิ้ม ใช่ไหมเมื่อวานมีแข่งปะช่วงประมาณ สามสี่โมงคุณปอมพากปะหรือเขาเปิดดูเทปวะ โอเคครับคู่นี้ครับบิยอนแล้วก็เกราวนะฮะบิยอนอยู่ในส่วนของ Blue Terran ซ้ายบนของแผนที่ครับเกราว Red Protoss ขวาล่างของแผนที่ถ้าว่ากันตามศักดิ์เกราวก็ เหนื่อยหน่อยนะ เห็นปะหูผมแม่นมากเนี่ยมีซูเมลเล่นปักหูผมแม่นมาก เออแล้วผมแปลกใจตรงที่ว่าเอ้ยเหมือนเขาอยู่ญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอบอกเอ้ยวันเกิดอยู่ญี่ปุ่นออกออกกลับแล้วเหรอญี่ปุ่นเหมือนปากซอย <laughs> เออความคิดนี้คำพูดนี้แล่นเข้ามาในหัวผมเลยเฮียญี่ปุ่นแม่งเหมือนปากซอยไปทุกทีแล้ว โอเคครับเกราวเล่น Air Unit เปิด Adept ต้นเกมแล้วก็มี Proxy Pylon นะเก้านาฬิกาครับ อ่ะประมาณแปดอ่ะแปดนาฬิกาของแผนที่ ส่วนทางฝั่งบียอนครับผู้ชื่นชอบ Bio Terran เป็นชีวิตจิตใจหายใครหายใจเข้าออกเป็น Bio Terran Bio Terran เออ มีลูกน่าจะตั้งชื่อว่ามาลีน นะ เนี่ยผู้ชื่นชอบ Marine ที่แท้จริงเว้ย ที่แท้จริงเลย ก็คิดดูว่าแกไม่เคยเล่น Reaper เลย เปิดมาก็ Marine แล้วก็รีบซัด Stimpak ตอนสามนาทีไม่รู้จะรีบไปไหน โอลิเวล่าสร้าง Stimpak ตอนสี่นาทีนะครับ <laughs> นี่คือแบบรีบจัด อ้าวแล้วมันไม่ดียังไงครับพี่ ต้นเกมมันเหมือนหลับตาเล่นครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่มี Reaper ไม่มี Hellion เออ ก็เหมือนวัดใจ แล้ว Marine ต้นเกมอ่ะมัน มันยังไม่เก่ง เออ มันยังไม่มีปืนตีบวกหนึ่ง ยังไม่มี Stimpak ยังไม่มีอะไร ก็คือ Adept อ่ะ ถ้าอยู่ตัวตัวกับ Marine หรือว่าสองต่อหนึ่งอ่ะ Adept ฆ่าได้หมดนะ เออ แต่จังหวะนี้เกราวก็ อืม ชะลอเกมไปนิดนึง ปกติ Protoss สามนาที เกือบสี่นาทีเนี่ย เนี่ย เออ มันต้องมาแล้ว มันต้องมาแล้ว พูดไม่ทันขาดคำ เอ้า แล้วทำไมไปจ่าย Oracle แบบนั้นล่ะครับ พลาดแล้วครับทางฝั่งเกราว อยู่ดีๆก็ ทำให้บียอนได้เปรียบเฉย เนี่ยเห็นป่ะ Adept ยิงแรงมาก สองเม็ดมั้ง สองเม็ดก็ได้ Marine แล้ว สองสามเม็ดอะ ได้ไปหก Marine ครับตรงนี้ เขาถึงไม่เล่น Marine ต้นเกมกันไง อ่า แล้วก็ Marauder มาต่อ โอเคครับ สี่นาทีครึ่งครับ กำลังจะเสร็จแล้วทั้ง Combat Shield แล้วก็ Stim Pack คือแกไม่สร้าง Factory ด้วย เออ เหมือน Medivac ค่อยมา เอา Marine ก่อน แล้วดู ดู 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 เอา เอาตัวเลือดแดงไว้ข้างหลังไหม ไม่ ไม่ต้อง ไม่จำเป็น เออ อันนี้จะเดิน slow นะฮะ ออร่าแดง แล้วก็ถ้ามันถล่มลงมาก็ตายด้วยนะ เออ เป็น mechanic map ที่แบบน่าสนใจดีเหมือนกัน Oracle เข้ามาครับ เจอในส่วนของ Missile Turret และ Marine Stimpak ไล่ โอ้โห เข้มแข็งจัดๆ แล้วจังหวะนี้ยังไงตัวเลือดแดงยืนหน้าเลย สลอน สลอนมาก สลอนมาก เรียบร้อยได้หนึ่ง gate ครับ แล้วทางฝั่งเกราวอู้ก็ไม่ได้ละเอียดพอนะ แกไม่ได้โฟกัสตัวเลือดแดง แกก็ A move อะ A move กันไปเรื่อย A move ก็คือการกด A ลงพื้นนะครับ แบบกด attack อะต้องใช้คำนี้เพราะบางบางท่านตั้งเป็นกริดอย่างนี้ก็จะไม่ใช่ตัว A นะ มันจะเป็นตัว R ก็ไถไปเรื่อยๆ ไม่ต้องมีอ่ะไม่ได้วงไม่ได้แหวก โอ้ไม่ต้องมี blink แล้ว โอ้ยไม่มี blink Stalker แล้วครับเดี๋ยวเราหนักจัด หนักจัด แล้วไม่กล้าเล่นด้วยนะ ไม่กล้าเข้าไปเล่นด้วย ไม่กล้าเข้าไปสู้ตรงๆ คืออือหือจะจ่าย probe มันก็ช้าไปแล้ว ผมว่าเสียฐาน tech ไว้สองสามฐาน แล้วก็ไถไถไปเรื่อยไถไปเรื่อย force field force ทำไมเขาไม่ถอย เขาไม่ถอย Medivac ว่าเป็น Oracle มาช่วยเติม เราก็นึกว่า Medivac เปล่าของอีกฝั่งหนึ่ง เจ็บกว่าเยอะครับเกราเกราเสียฐาน tech เสียแทนที่จะมี Blink Stalker ก็ไม่มีฮะ ต้องมาสร้างใหม่หลายอย่างนะครับ สร้าง Twilight Council ใหม่ อัพ Blink Stalker ใหม่ บียอนก็บอกเอาใหม่ รอบหน้าบังเอิญรอบหน้าจะมีปืนบวกหนึ่งกับ Medivac นะดิ เอ้ย แต่ถ้ามาติด Static Ward ตรงนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ ก็ก็ฮาดีนะ ได้หนึ่งฮา มาแล้ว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  จะโดนไหมจะโดนไหม บียอนของเราจะสร้างคอนเทนต์ไหมเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ยังยังยังเปิดทางก่อนเปิดทางก่อน อ่ะเปิดทาง เอา Oracle ทำไมทำแบบนั้นล่ะลูก <laughs> Oracle สองลำเหมือนไม่ได้ใช้งานเลยอ่ะ เหมือนสร้างมาเป็น observe อ่ะ แล้วก็ระเบิดทิ้งไปเป็น observe ที่ไม่มี detection เอาแล้วโดนไหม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 เข้ามาดิล่อเข้ามาล่อเข้ามาโอ้โห เขาสแกนแล้วก็ยิงวอร์ดทิ้ง เศร้าใจ โอ้โหบียอนงานละเอียดว่ะ อยู่ดีก็งานละเอียดซะอย่างนั้น เขาสแกนและเคลียร์วอร์ดเลยเมื่อกี้ บียอนเล่น Siege Tank ไหมพี่ ไม่เล่นไม่เล่น ตัวจริงต้องไม่เล่น นี่เออตัวจริงต้องเล่นแค่นี้ โอ้โหเอา Medivac ไปรับตัวติด force field ออกมา โชช่ำครับผม โชช่ำ อ้าวฮะไขไปไขไปไขไปเรื่อยๆ อ้าว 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 ยังไง ไม่สนใจ Phoenix เลยเว้ย โอ้โห จี จี แล้วครับ จี จี แล้ว โอเค เกมแรกครับบียอนนะ เก็บไปได้แบบไม่ได้ตึงมือมากนะครับ ก็ เขาเรียกว่า build order ชัดเจนกว่า รู้ว่าจะเล่นอะไรและ timing อ่ะตอน power spike ตัวเองก็ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ก็คือตอนช่วงที่ มีปืนบวกหนึ่ง Stim Pack แล้วก็ Combat Shield แล้วก็ เอ็ม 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 Medivac เออ นั่นแหละ หลักๆคือ Medivac มา อารีนคิวเดมออนจริงๆ ก็ต้องขายของเลยครับจังหวะนี้ครับ Member YouTube นะครับ เริ่มต้นที่มาลีนคิวเดมออนนะครับ เพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นครับ ตกวันละไม่ถึง สาม บาทฮะ จริงๆต้องบอกว่าวันละไม่ถึง สอง บาทด้วย แต่คิดไม่ทัน เห็นเขาชอบแบบคำนวณมาเป็นวันๆให้มันดูน้อยๆไง เวลาแบบขายอะไรนะ ขายประกัน ขายนู่นขายนี่ เออ ดูน้อย ตกปีหนึ่งเฉลี่ยอะไรอย่างงี้ โอ้ ทาสการตลาด ทาสการตลาด แต่ก็อยากสนับสนุนก็สมัครได้เลยครับผม นะฮะ ใกล้ๆได้เลิกซื้อคอมใหม่แล้วผมว่า ซื้อรอ Storm Gate เลยดีกว่า ใช่ไหม StarCraft ยังกระตุกเลยพี่ <laughs> ใช่ตอน จริง ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่เครื่องนี้ผมไม่ได้ลง Windows เลย เออ เก็บตังค์ซื้อ Windows ต้องเป็น Windows สิบเอ็ด แล้วใช่ไหมตอนนี้ เออ มันยังเป็น Windows สิบ อยู่ฮะ ติดเครื่องมาติดเครื่องมา จากพี่เปานี่ เครื่องพี่เปา เกมสองครับ ByuN นะฮะอยู่ในส่วนของ Blue Terran ขวาบนของแผนที่ครับ แล้วก็เกราว Red Protoss ซ้ายล่างของแผนที่ครับ ไม่มีภาพ พอเกมมันฉีกปุ๊บต้นเกมไม่รู้จะเหลาอะไรเลย เหลาว่าเมื่อวาน ดี เค อาร์ ขาขาดเลยครับ มันไม่พุ่งสักลูกเลย สองลูก ดี เค อาร์ มึงใช้ฮาคิราชันกันอะเออ หันไปมอง หันไปมอง อะไรของ เอ้ย ดูแล้วเหนื่อยใจ คือระบบสู้ไม่ได้ครับ ด้วยตัวด้วยระบบแบบเห็นชัดเลยแม่งต่อบอลกันแบบ โอ้ คนอยากชนะ กับคนหวังจะชนะ <laughs> ต้องใช้ความหวังเลยนะ เออ แต่ก็แสดงความยินดีนะ นี่ สปอร์ตแมนชิพ พอ แล้วก็ล่าสุดเดี๋ยวไปเยี่ยมน้อง ไปเจอรุ่นน้อง ก็ว่าจะทำเสื้อถ้วยแชมป์เจ็ดศูนย์ให้มันหน่อย มันพูดไม่หยุดเลย พูดทั้งวัน พูดทั้งเดือน เปรียบเสมือนได้ ยู ซี แอล อ่ะ เออ คือแม้แต่ยูโรป้ามันยังแย่งเราไปอ่ะ คิดดูเราฤดูกาลนี้ต้องยอมเขาจริงๆนะ ทั้งเจ็ดศูนย์ทั้งแบบแย่ง แย่งการ การเรา แย่งเราไปยูโรป้าด้วย แย่งกักโปด้วย เออ แบบมีแต่แย่งอ่ะ พากย์เกมหน่อยพี่ มันไม่มีอะไรครับ เพราะว่าเกราวเป็น <laughs> Protoss แบบ passive จัดๆ มันแอคไม่ aggressive เลย อ่ะ Phoenix หนึ่งลำ ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ scout ถ้า Phoenix ออกลำเดียวแล้วไม่ได้เจอ Zerg อะทำอะไรไม่ได้เลยฮะ เออ แล้วอีกฝั่งหนึ่งล่ะพี่ ทำไมไม่พายฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งมันเล่นฟาร์มครับ มันไม่เล่น unit ต้นเกมเลย เออ นี่คือเหตุผลที่ต้นเกมมันไม่มีอะไร เอาให้ดู build order ก็ได้พี่ ก็ build order ก็นั่นแหละครับ อะไรนะ หนึ่ง supply หนึ่งแก๊ส หนึ่ง rack แล้วก็มาแปะ command center คือ build order มันปกติของ Terran อยู่แล้ว ส่วน Protoss ก็หนึ่ง อ่า หนึ่ง pylon หนึ่ง gate แล้วก็หนึ่ง nexus อาจจะมีแปะสองแก๊ส อ่า ทางฝั่ง Protoss อาจจะแปะสองแก๊ส เพราะว่า tech tech tier สองก็เริ่มใช้แก๊สเยอะพอสมควร อ๋อโอเค Phoenix เจอ อือเกือบ จะบุกแล้ว เนี่ยสี่นาทีครึ่งเว้ย แล้วเดี๋ยวเขาจะมาได้ Stimpak หน้าบ้านตอนประมาณสี่นาที สี่สิบห้า วินาที ใช่ไหม ไม่ใช่ประมาณสี่นาทีห้าสิบ ซึ่งถ้าเขาสอดแทรกไซโคลนมาแค่หนึ่งคัน comp นี้คือ Phoenix คือจมเลยนะ ทุก unit ของทางฝั่งเกราวเหนื่อยหมดเลย เพราะระยะยิงของไซโคลนมันไกลมาก เอ้า มาเจอ probe ครับ cancel pylon ทิ้งไป อ่ะ เติมเติม Marine มาเรื่อยๆ Marine Marauder Marine กับ Marauder บอลยูโรป้าหรือบอลเซบีย่าครับ เออ อ่ะ ดูจังหวะบุกครั้งนี้ก่อนครับ กดดันไปที่ gate อีกแล้ว Colossus โอ้โห ยิงใกล้จัดสั้น ทำไมนายสั้นจัง เนี่ย นี่คือการไม่อัพ tech ไม่อัพ tech แล้ว Marine ทำอะไร วิ่งเข้าชน พุ่งเข้าใส่ รู้ยังฮะว่าทำไมเวลาเล่นอะไรแล้วต้องอัพ tech ให้มันด้วย ไม่งั้นมันจะไม่เต็มประสิทธิภาพ เออ อารมณ์แบบซื้อรถมาต้องไปปลดล็อกไมล์ไม่งั้นเจอล็อกแรงม้า อ่ะ Phoenix ที่ยังจืดอยู่ ยังไม่รู้จะทำอะไร ส่วนทางฝั่งบิยอนไม่เร่งว่ะ เพราะเจอ Colossus ก็เริ่มรู้ตัวเหมือนกันมันเจ็บนะ แล้วเมื่อกี้ถ้าเข้าไปทูซียิงอ่ะ มันจะเจอ shield overcharge แล้ว Colossus ก็กวาดเรียบหมดเลย ก็ยังก็เรียกว่ายังมีสติอยู่ ผมแค่สงสัยอย่างเดียวเว้ย ว่าแบบเฟสติดทีมชาติได้ไง บราซิลอ่ะ กองกลางบราซิลที่คุณนึกออกอ่ะ กิลเบโตซิลวา เอเมอร์สันอย่างเงี้ย ดุงกาอย่างเงี้ย แล้วมองมาที่เฟส โอ้โห อะไรวะ เดี๋ยวนี้บราซิลมันกองกลางทีมชาติมันได้แค่นี้เหรอ เอาคนใกล้ตัวเลย คาเซมิโร่อย่างเงี้ย อ่า frame rate ตกนี่ของเขานะครับ ของเขา เออคินฟีดฝั่งเขา เหมือนเขาสับจอ แจ้งไว้ก่อน Phoenix บินไปเรื่อยครับ อ่า ยังหา แต่ก็คือถ้ามันเจอ Medivac บิน เอาเอาเจอ Medivac เจอ Medivac Medivac วิ่งหา Marine ก่อน อ่า แล้วก็มายก เอส ซี วี ยก เอส ซี วี ครับผม แหม จังหวะกำลังสร้าง missile turret พอดีนะ แต่ก็เสีย Phoenix คืนไปหนึ่งลำครับ แลกไปกับสาม worker โอ้ยโอ้ยโอ้ย Medivac อือหืออือเอา Medivac มันไปแท้งซะแล้วเออไปสายแท้งซะแล้ว Medivac เราใส่ heal ไม่ใช่เหรอ เออเก่งไม่เก่งก็ Medivac บินนำอ่ะใครก็มา Medivac ไว้แถวสองคอย heal กันมันเวอร์ เก่าแล้วนี่ เอา Medivac อยู่ข้างหน้าเลยคนจริง โอ้โห Ghost มา คือเกราฟาร์มรอโดนนะครับจังหวะนี้ แล้ว run run order run supply ช้าด้วยนะ supply โดนฉีกไปเรื่อยๆครับจาก build order ที่แบบมันไม่ได้ต่อเนื่องกันแล้วก็ Colossus เยอะขนาดนี้ จะไม่เล่นไวกิ้งจริงเหรอ โอ้โหโยน อี เอ็ม พี ไปครับใส่แลคโตปาซิลัสนะไม่โดนอะไรเลยฮะ ขู่ขู่ขู่เออซ้อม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  อ่ะอย่าไป drop แล้วก็ warp in slot ตามแบบแผน ไม่เล่นไวกิ้งจริงเหรอ Colossus สี่ตัวขนาดนั้นนะ หรือมึงจะเอาแม็กทอมไม่เอาใครเลยได้ไหม คือคิดเลยเอาเบคแฮมลงมาได้ไหมอะเปลี่ยนเสื้อลงมาเลยลงแทนลงแทนเฟสหน่อย แย่งบอลไม่ไหวอะไรไหวกูว่าอย่างน้อยมันก็เปิดแม่นกับเฟสวะ เอออายุสี่สิบกว่าเนี่ย อ่ะ Zealot run by มาครับกดไปสิบเอ็ด worker สิบสอง work เอ้าพี่บิยอน พี่บิยอนช็อตเฉย อ่ะเคลียร์ warp Prism ได้โดนไปสิบสอง เฮ้ยแต่ที่ชอบคือชอบกานาโชอ่ะกลายเป็นว่ากานาโชอ่ะ ดูค่าตัวแพงกว่าซันโชเฉย ดูมีภาพดูมีทรงดูกล้าเล่นดูได้จบซันโชแบบมีจังหวะหลุดเข้าไปก็งึกงึกงักงักงึกงึกงักงักจักจัก เออแบบโอ้โห ส่วนกานาโชมันได้จบไงถึงจะเฉียวเสาถึงจะอะไรมันคือได้จบได้ทำได้เข้าทำ อ้าวมาแล้วมาแล้วครับพระป่าฮะ แต่ Colossus ข้างหลังครับผมนี่คนจริงคนจริงรับทั้ง Death Ball รับทั้ง Colossus ครับบิยอนครับโอ้โหเรื่องจริง เรื่องจริงยิ่งกว่านิยาย ปะ Marine Marine มอบแล้วตรงนี้เดดเอาเดี๋ยวฮัลโหลกูยังไม่ทันจะออกเสียงเสร็จเลยฮะ Death Ball ระเบิดไปก่อนแล้ว เกราวครับ supply บักแล้วนะ แต่ติด supply block อยู่ รอ ไม่รอ Colossus หน่อยหรือ เออ แล้วกลายเป็นเอา Phoenix มามันกุมหัว Colossus ได้ด้วยเฮ้ย เลือก comp นี้มานี่คือแก้ทางบิยอนเลยนะ และแก แก แกเป็นคนไม่เล่น tech อื่นแล้วนะ แกเล่นแค่นี้จริงๆ จริงๆ เออ ก็ซ้อมมาแค่นี้ อ่ะ ปืนทอง ปืนทอง ปืนทองอาจจะทำอะไรให้หลายๆอย่างดีขึ้น เนม่าครับ เอาแล้ว ผมพูดอย่างนี้อีกแล้ว เดี๋ยวคุณก็ปามาส ตั้งแต่คาเซมิโร่แล้วต้นฤดูกาลที่แล้วไม่ ไม่มาหรอกคาเซมิโร่ เป็นไง เนม่า พูดเลย เปิดก่อนเลย จะได้แบบเคลมมา Pingac เป็นเจ้าแรกๆ เนม่ามาเลยใส่เบอร์เจ็ด จบจบ ยืนหน้าเป้าไปเลย แรดฟอร์ดซ้าย ผ่านโชอุ้ยเดดบอลไม่โดน แล้ว Colossus โดนไถมาจังหวะนี้สล็อตพยายามดัน พยายามดัน Phoenix เข้ามาโฟกัสไปที่ Medivac ครับ ทางฝั่งบิยอนก็ยิงไคไว้ ยิงไคไว้ตามไหมไม่ตาม โอ้โห ไม่มี force field ไม่มีอะไรเลย ก็เลยไม่สามารถ crowd control หรือว่า set fight อะไรได้ครับ เนมานะครับ เนมา แมนยูเป็นทีมทรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ทรง ทรง ทรงซื้อ star อายุสามสิบบวก ไม่อะตอนลุดมาก็ยี่สิบห้าป่ะ หรือยี่สิบเจ็ด ลุดอะ เออ มี มีซื้อแก่ก็คือเชอริงแฮมเว้ย เท่าที่นึกออกนะ ส่วนลีโอนี่ซื้อมาแบบวัยรุ่นเลย ยังกันได้ครับ คือถ้า อู้ยกลำอีสปอร์ต โอ้ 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 โอ้ยมี feedback ด้วยเหรอ อะไรกันเนี่ยเมื่อกี้ แต่จังหวะนี้ยกยิง ยกยิง เอาละครับ บิยอนครับ เอาละครับ แต่ยังไงโคโลซัส เดี๋ยว โคโลซัส ถอย ยิง โอ้โห เจอ Concussive Shield ครับ ยิง slow ไป คนนี้ก็ใส่สุดเหมือนกันนะ เออ ใส่เหมือนแบบ ไม่มีเกียร์ถอยอะ ไม่มีเกียร์ถอยอะ warp in มากัน warp in มากัน อ่ะ จังหวะนี้ใส่สุด ใส่สุดยังไง Medivac เหลือลำหนึ่ง Medivac เหลือลำหนึ่ง จังหวะนี้ จังหวะนี้มาเติม เอามาเติม เอามัวตัวเหลงกล้องก็ไม่รู้จะจับอะไรดีซ้ายดีขวาดี โอ้ย อี เอ็ม พี ยัด แล้วก็หายหมดเลยครับ โอเค ต่างฝ่ายต่างจ่าย บวกกันมันๆ เสีย Nexus ไปครับ เป็นทางฝั่งเกรานะ เสีย unit loss ไปเยอะกว่าครับ ประมาณ สองพัน mineral กับแก๊สอีกนิดหน่อย ใช่เบอร์บาตอฟเบอร์บาตอฟ แต่มันเบอร์เบอร์เบอร์บามันก็ไม่ได้แบบสามสิบบวกอะฮะ ใช่ปะยี่สิบเก้าปะ แต่แต่คือซื้อมาแล้วมัน impact เลยไงแบบหูเบอร์บาตอฟผมชอบมากนะแบบ touching เขาแบบ เกินอะเออดูดดังจวบ แล้วดูแล้วดูตอนนี้จับบอลกันเด โอ้โหแม้แต่แรดแรชชี่จับที่แบบยังลุ้นเลยว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ อ่ะบวกกันมาอีกรอบนึงครับ อี เอ็ม พี ใส่รัวๆ เฮ้ย เฮ้ย ดู production line ดิพวกเรา พวกเราดู production line ของ ByuN ไวกิ้ง ไวกิ้ง นายฝืนกฎเหล็กของตัวเอง นายได้เติบโตขึ้นแล้ว ลูกากู ซื้อมาทีหลังเอาคู่มือมาด้วย ไม่ไม่ผมจำลูกากูได้ดีมากๆเลยยิ่งโดยเฉพาะบอลโลกตอนเบลเยียม โอ้ย เอาละไวกิ้งมาละ ตัดกันไปยาวๆเสีย Nexus ไปครับ จังหวะนี้บวกกันอูจะชอบคู่นี้บวกกันว่ะ คือเขาเหมือนแบบเดินหน้าใส่กันน่ะถ้าเป็นมวยก็คุกวงในอย่างเดียว เออ ไม่มีมามวยเชิงรอรอแยบสวนไม่มี มาถึงกอดซัดกอดซัดกอดซัดผลักออกต่อยต่อ อ่ะสอง Nexus ไปแล้วอ่ะ Nexus ที่สามเนี่ยฮะไปต่อ ไปต่อแลก worker ไปยาวๆอันนี้ worker all in เข้ามาโอ้ยอ่ะภาพหายแล้วครับ ภาพหายแล้ว โอเคสี่ Colossus กลายเป็นว่าสี่ Colossus มันไม่มันไม่สามารถกันทุกทางนะเดดบอลอาจอู้หูยก็ยังได้อยู่ ได้อยู่เหมือนกันได้อยู่เหมือนกันโอเค อ่ะแต่ก็เสียสาม Nexus income รูดลงมาเหลือหลักร้อยครับทางฝั่งเกเรา สงสัยได้ได้กลับไปล่าสัตว์ประหลาดต่อแล้วฮะ เออ ทางนี้น่าจะไม่ work คือใครบอกโบบาตอฟไม่วิ่งวิ่งนะเว้ยแต่เขาเป็น step ย่องอ่ะคุณเคยเห็นนักบอล step ย่องป่ะ ถ้าคิดไม่ออกให้คิดถึงฟิลิปโปอินซากี้ เออพี่กุ้งอ่ะพี่กุ้ง เหมือนไม่วิ่งเหมือนเดินเหมือนจิกจักจิกจักแต่จังหวะฉีกกับดักลำหน้าคือปืดไปแล้วหลุดอะไรเงี้ย เออปิปโป้ปิปโป้ เป็นแบบ เหมือนไม่ดังแบบไม่ได้มีช็อตเทพเหมือนเชว่าอะไรอย่างนี้ แต่แบบเรื่อง เรื่องฉีกกับดักล้ำหน้ากับในเขตโทษไว้ใจได้โคตรๆเลยปิโป้ อ่ะแต่จังหวะนี้พยายามจะบุกคืนมามั้งครับ เกรา supply ตามจัดๆเลย เปิด defensive mode กดดันโซนเข้ามาแล้วก็ไถไถมา อี เอ็ม พี อี เอ็ม พี มาไหม อี เอ็ม พี ไม่ต้องมาแล้ว ไม่ต้องมาแล้วไถไปไถไปโกดยังไง เห็นปะครับ ไม่ใช่ทุกคนที่จะสาด อี เอ็ม พี ได้เหมือนมารุนะครับ <laughs> มีมีจังหวะแบบมีบอกแฟกมีบอกแฟก โอเค แล้วโคโรซัสเจอริเวเรเตอร์ครับไถเรียก จี จี คอแล้วไซตอม โอ้โห ขอไซตอมปิดท้ายซะหน่อย สุดท้ายครับบิยอนครับ เอาชนะไปได้ สองต่อศูนย์นะ เก็บแต้มให้กับทีม Shopify Rebellion ครับ เนี่ย อาร์ ที ซี ก็นั่งยิ้มเลย นี่ ผมว่าชอบลืมว่าแกย้ายทีมเลยเว้ย แต่ อี จี ก็มีทีมโดต้าอยู่ใช่ไหมฮะตอนนี้